บรรยากาศวัดอินทราสุการามครับ บ่ายๆครับเริ่มแดดร่มลมตกครับมี ร่มมาแล้วครับลมเย็นมาจากด้านทิศใต้ครับ ลมพัดเข้ามาแล้วครับนั่นนะประตู เป็นประตูทางเข้าครับ ครับด้านฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ นี่ครับ สะดวกสบายครับ ท่านแวะเข้ามาเข้าห้องน้ำเราได้ครับบริการฟรีครับ เดินไปที่ร่มโพหน่อยครับ โพเย็นๆครับแดดร้อนเหลือเกินครับ เป็นประตูเข้าโบสถ์ครับ ประตูเข้าโบสถ์ เป็นกำแพงโบสถ์ครับ เป็นกำแพงโบสถ์เป็นสีมา สีมาครับ แพงโบสถ์วัดอินทราสุการามครับ โพขนาดใหญ่ครับ ใหญ่ขึ้นทุกปีครับ ครับแต่ละต้นโพก็มี นี่ครับ หลวงปู่ท่านได้สร้างพระพุทธรูปไว้ทุกต้นเลยครับ ครับ พุทธรูปปางต่างๆครับ ใต้ร่มโพครับ บรรยากาศวัดอินทราสุการามครับ เย็นสบายครับ เขาร่มโพแล้วก็เย็นครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศนั่งเล่นครับสมัยแต่ก่อนนี่ นั่งเรียงรายกันตรงนี้ครับเรียนมนต์ครับ ครับ สมัยสามสิบปีที่แล้วครับนี่ กลับมาที่เดิมครับ สามสิบปีที่แล้วครับเนี่ย เรานั่งเล่นกันตรงนี้เลยครับระเนระนาดครับ สมัยนั้นครับพระเป็นห้าหกสิบรูปครับ เยอะ สมัยหลวงปู่อยู่ครับ นี่ครับ วัดนี้ก็มีอายุพอสมควรครับ ตั้งแต่ต้นเล็กๆครับ ต้นเล็กๆจนต้นใหญ่เลยครับ พระพุทธรูป เอาไว้ให้ลูกหลานรุ่นหลังได้ชมครับ บรรยากาศ นี่ครับ บรรยากาศข้างนอกนะครับ บรรยากาศข้างนอก อ่าบรรยากาศนอกวัดครับ สี่เลนครับ รถวิ่งฝักไฟเลยครับ ครับห้องน้ำครับ ลมแรงครับมาข้างนอกครับ พระพุทธรูปมาเรียงรายอยู่ตรงนี้ครับพอดี ถมที่ก็เลยเอามาโกงโกงกันไว้ก่อนครับ รวมๆกันไว้ นะครับอันนี้ครับ ลูกใหญ่ๆสูงๆครับ